สวัสดีเพื่อนๆทางเพจลุงอั๋นนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มา ไหว้พระวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็ ถ่าย วิดีโอมาให้เพื่อนๆ ได้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ คนค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากๆเลยนะครับ คนมาทำบุญเยอะมากนะครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ มา ดู โบสถ์ไม้ตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็สวยงามนะครับ ช่วงวันหยุดคนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ น้องๆนะครับ ถ้ามีโอกาสผ่านมาที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ ให้แวะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ สุริยันโคสปัญโยนะครับ ซึ่งท่านก็จะอยู่ประจำนะครับ ถ้าไม่ได้มีกิจนิมนต์ที่ไหนนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีโอกาสก็ มาแวะสักการะบูชานะครับท้าวเวสสุวรรณ และก็พระประธานองค์ใหญ่ในโบสถ์นะครับ แล้วก็มี รูปรอ พระเกจิอาจารย์นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็จะอยู่รอบนอกของ โบสถ์ตะเคียนนะครับ ก็เชิญเชิญพี่ๆน้องๆนะครับ ท่านไหนที่ว่างก็ แวะมาสักการะบูชานะครับทำบุญมาเที่ยวนะครับ ไหว้พระนะครับ ก็มันจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนเจดีย์ทองคำก็มีนะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนศาลาก็มีนะครับ ซึ่งจะเป็น ไม้สักทองทั้งหลังเลยนะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมา ไหว้สักการะบูชาได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันหยุดนะครับ มีโอกาสผ่านมาที่ บ้านเกิ้งนะครับ ก็แวะมา ทำบุญนะครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นได้นะครับ ก็ที่วัด ใกล้ๆเคียงก็จะมีวัดป่าเกาะเกิ้งนะครับ ก็จะเป็นสะพานไม้ที่ใหญ่ที่สุด สะพานไม้ที่ยาวนะครับ ข้ามไปนะครับ